สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์สาวขวัญอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมีส่งมอบลูกค้านะคะ ชื่อคุณเฟื่องยศภาคเมธีนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ พ่อกับแม่ลูกค้ากันนะคะ ว่าทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถที่นี่นะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะอ่า อยากจะสอบถามว่าทำไม ถึงตัดสินใจซื้อรถที่ที่นี่คะแม่
เพราะว่าลูกชายดูหลายที่แล้วไม่ถูกใจคือถูกใจที่นี่
ถูกใจที่นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณพ่อกับคุณแม่มากๆนะคะ ที่ไว้วางใจให้สาวขวัญดูแลนะคะ ขอให้รถคันนี้นะคะ พาร่ำรวยเฮงๆนะคะ สวัสดีค่ะ ส่งมอบรถใหม่ให้ลูกค้านะคะ รถคันนี้นะคะ Cab โฟร์ Highlander สี่ประตูนะคะ แอล ดี เอ สีเทานะคะ ลงล้อแม็ก เลนโซ่แท้นะคะ ของคุณเฟื่องยศภาคเมธีนะคะ อ่า ไปแล้วค่ะ ขอให้รถคันนี้นะคะหมันหมานเฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ อ่า ดูล้อเลนโซ่แท้เป็นยังไงนะคะ ขอให้ขับสนุกและปลอดภัยทุกๆการเดินทางค่ะสวัสดีค่ะ